ล่าสุดตอนนี้ประมาณ 7:20 นาทีนะครับวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ฮะวันนี้วันหวยออกนะแม่ใครก็ลุ้นมวยก่อนแล้วไปลุ้นหวยนะครับ คู่แรกนี่ชิงอันดับ 3 นะก้องสนั่นสอเทียนโพมา 113.4 ลด.4 ผ่านเรียบร้อย 2 รอบเจอพลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพลานารายณ์ก็ 113 ตามพิกัด แม่คู่นี้ก้องสนั่นเป็นต่อประมาณ 3-2 นะเรทนะ ก้องสนั่นนี่ก็ประเภทมวยฝีมือครบเครื่องนะนี่ก็ออกหักมาทั้งคู่นะส่วนพลายพยัคฆ์นี่ก็ประเภท ครบเครื่องเหมือนกันฮะแต่ว่ามีหมัดมีศอกนะถือว่าอาวุธออกรวดเร็วมากแม่เรเป็นต่อก้องสนั่นเป็นต่อ 3-2 ไม่น่าต่อนะฮะ ผมออกรองพลายพยัคฆ์ เทศบาลตำบลพระพานารายณ์สำหรับคู่แรก มวยรอบปูนเสือแล้วก็ชิงอันดับ 3 นะสำหรับ คู่แรกมวยไทย7สีวันนี้ครับ คู่ค้ำกันรายการเดชเพชร179 123 ตามพิกัดเกาะเต่าโกลิตะมวยไทยก็มา 121.8 ครับ คู่นี้เคยชกมาหนึ่งครั้งนะ ตอนนั้นก็มาสักปีแล้วศึกของเพชรยินดีประมาณนะของพรีเมียมนะ เดชเพชรนี่เหรอฮะนี่ก็มวยบู๊ประเภทเตะขาต่อยหมัดฟันศอกคู่นี้ถูกคู่เลยเกาะเต่านี่ก็เหมือนกันฮะประเภทนี้ก็ต่อยท้องต่อยหน้าลุยไปเรื่อยนะแต่ว่าฟอร์มนี่ถือว่าถ้าความสดความอะไรผมดูว่าช่วงนี้ไอ้เดชเพชรนี่สดกว่า ก็เรทน่าจะอยู่ที่ เสมอแดงนะ ผมยังชอบวันนี้ผมยังชอบไปที่เดชเพชรมวยเด็ด789วันนี้น่าจะ สางแค้นและสำเร็จสำหรับคู่ที่2ในรายการคู่รองรายการครับก้องศึกสวนหลงรถยกครับหรือว่าศิษย์สวัสดิ์เสือ145ครับว่าเช้ามาเกิน.8 ลด.8 ผ่านเฉลยอะไรกิจเมืองนนท์มาพอดีครับ กองศึกนี่ก็ประเภทมวยซ้ายประเภทครบเครื่องนอกได้ไหนดีนะครับ แต่ฟอร์มหลังๆนี่ไม่ค่อยจะสู้ดีนะวันนี้ปล่อยๆมาชก145ส่วนเล็กกิจเมืองนนท์ครับอะไรกิจเมืองนนท์นี่ก็ประเภทครบเครื่องนะนี่ก็มวยขวาสูงยาว ประเภทเข่านี่ก็ถือว่าดีมากอะไรคนนั้นแต่สภาพร่างกายดูแล้ววันนี้ดูเนื้อตัวว่าช้าดูอะไรจะดูดีกว่าเจ้าก้องศึกนะเรกขึ้นมานี่ผมว่าน่าจะอยู่ก้องศึกนะวันนี้ออกรองที่อเล็กกิจเมืองนนท์สำหรับคู่รองในรายการ145 ปอนด์ อนันต์ชัยเราต้องใช้มา 113.2 100.2 ส่วนยอดเหล็กแหลมก็มาตามพิกัด อนันต์ชัยนี่ก็ถือว่าพื้นเพนี่เป็นมวยเข่านะมวยเข่าแต่ช่วงหลังนี่ปรับสไตล์ครับมาอยู่ลานาวอเตอร์ไซค์นี่ถือว่าอาวุธหลากหลายมากขึ้นนะน้ำลงน้ำเลี้ยงสีเสื้อดูดีแน่นอนวันนี้ตัวเงินนี่ต้องบอกว่าสาดกันน่าดู อนันตชัยนี่ล่าสุดนี่น่าจะชนะไอ้น่าจะชนะไอ้ก้องสนั่นมานะ ส่วนไอ้เจ้ายอดเหล็กแหลมนี่ก็ชนะนกพลายพยัคฆ์มาวันนั้นก็เข้ามาชิงชนะเลิศวันนี้เรขึ้นมาในช่วงเช้านี่ยอดเหล็กแหลมเป็นต่อประมาณ 7-4 หรือ 2-1 ใครยอดเหล็กแหลมวันนี้ก็ต้องต่อประมาณ 5-2 นะไม่น่าต่อคู่นี้ผมดูแล้วสภาพร่างกายเนื้อตัวว่าเช้านี่ไม่หนีกันนะผมออกรอบที่อนันตชัยลานวานว่าไซวันนี้เชียร์มวยสายใต้ครับ คู่แรกออกรองพลายพยัคฆ์คู่สองชอบเดชเพชรคู่รองนี่ออกไปที่อเล็กกิจเมืองนนท์คู่เอกรายการวันนี้ครับรองสวนทุกสำนักวันนี้รองอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์คู่ห้าก็ดงพญาเย็นเจอกล้าศึกคู่หกก็เหนือธรณีเจอกับเพชรทวันนี่คือทัศนวิจารณ์เช้านี้แล้วก็มวยรักมวยชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเข้าไปตามในเพจประเด็นเด็ดมวยไทยแล้วก็ทางช่อง YouTube ตอนนี้ก็นักมวยนี่ก็ปิดตาชั่งมาเลยนะคู่ห้าก็ผ่านแล้วคู่หกก็ผ่านแล้ววันนี้เฮงรวยเฮงรวยรวยกับ มวยรอบเสือตัวที่24ใครจะคว้าแชมป์ครับไป อีสานหรือจะไปใต้รอติดตามได้วันนี้บ่าย 2:30 จากช่อง 7 สีอ่ะนี่โชคโคราชก็ยังอยู่นะตีหมอชิดก็ยังอยู่นี่ตีหมอชิดก็ยังอยู่นะนี่หมอชิดอยู่นี่อ่ะพี่แดงของแดงพี่ของแดงสุรินทร์เอ้าไปนี่สักตัวดิสักตัวดิพี่สักตัวตัวดิ ตัวเดียวเลยเอานี่ว่าเอาคู่ชิงคู่ชิงคู่ชิง
โอ้ชี้เลยเหรอ
เอาคู่สาม
เอาคู่หนึ่งคู่หนึ่งเนี่ย
เอาคู่หนึ่งก่อน รองชิงอันดับสามพายพยัคฆ์ไปทางเดียวกับผม
ทางอะไรทางลาดยางหรือว่า
ทางละยาง
take away
เท
เครื่องบินนะเครื่องบิน take off
คู่เอกคู่เอกพี่คู่เอก
คู่เอกอ่ะ
ขี่กันเลย
อุ้ย
ถนัดอยู่แล้วนี่
นี่
โอ้ย เหมือนกันเลยนี่ออกรอง
ออกรอง
โอ้ยเหมือนผมเลยออกรองนะจากพี่หงแดงสุรินทร์ครับอ่ะชอบโคราชเป็นไงไหนลองอะไรสักตัวดิ
ชี้ตัวเองนะ
อย่าให้ผิดนะทางบ้านเขาด่านะ
ครับผมครับโอเคครับ
เอาเลือกมาตัวไหน เอาคู่อื่นที่เขาไม่ให้ดิเอาคู่สามดีกว่ากล้องศึกกับอเล็กอะ
กล้องศึก
ชอบกล้องศึกชอบเพราะอะไร
เนื้อตัววันนี้มาดีมาก
เป่งปัง
ครับผม
ดูดีเอาตีหมอชิดเอานี่มวยหูเอาเดี๋ยวเอาเบอร์มือหูฝากก่อนเผื่อใครจะฝากมวยหูวันนี้เลย
ครับ
0807187351 ครับ
ตีหมอชิดอ่ะวันนี้
ยอดเหล็กแหลม
นี่สวนกันออกมวยต่อนะวันนี้ตีหมอชิดชอบยอดเหล็กแหลมอ่ะขอบคุณมากครับนี่สำหรับเช้านี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ครับศึกมวยไทย7ไม่มีแล้วอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ลาไปก่อนเช้านี้ครับสวัสดีครับนี่ครับลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ